หลังจากความนิยมของรถพลังงานไฟฟ้า Ora Good Cat จาก Great Wall Motor ส่งผลให้มียอดขายถล่มทลายในเมืองไทยนะครับ และล่าสุดมีการปรับราคาจำหน่ายใหม่ เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ถึง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชัน จี ที ที่กำลังเตรียมเปิดตัวสู่ตลาดในไทยเร็วๆนี้ โดยมีจุดเด่นที่พละกำลังแรงมากขึ้น ในขณะที่การชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตร Ora Good Cat จี ที มีการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังมากขึ้น โดยให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หรือเพิ่มจากเวอร์ชันปกติ ยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้น สี่สิบ นิวตันเมตร ส่งผลให้มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง แปดจุดห้า วินาที และการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในส่วนการดีไซน์ตัวถังภายนอก ได้รับการออกแบบกันชนหน้าใหม่ ซึ่งมีความสปอร์ตมากขึ้น พร้อมการตกแต่งสีแดง ล้ออลลอยลายใหม่ สิบแปด นิ้ว พร้อมแถบสีแดง เช่นเดียวกับด้านท้ายรถมีการตกแต่งในลักษณะเดียวกัน และภายในห้องโดยสารมาในโทนสีดำตัดแดง สำหรับการเปิดตัวพร้อมราคาอย่างเป็นทางการ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ ติดตามการอัปเดตได้ที่นี่เช่นเดิม